ไม่อยากหิวคะหิวเหรอ หิวนะอี รอแป๊บนึง ไหน ห้ามกัดกันนะเว้ย ทะเลาะกัน ลายว่าไงลาย ลายเนี่ยเป็นทวดละลายนี่อายุ13 ปี ไอ้กล้วยนี่อายุ2 ปีกล้วย นี่รอแป๊บนึงมานี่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 นี่นี่ นี่ไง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 มานี่ไง กินเลยเนี่ย ว้าย ทำไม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 